ครับ Happy Franchise ครับ วันนี้ผมพาทุกท่านมาเยี่ยมชมโครงการ Happyrealestate 2 นะครับ Happyrealestate 2 นะครับ โครงการนี้เราใช้เวลาพัฒนาโครงการนะครับ ประมาณ 1 ปีกับ 3 เดือนนะครับสามารถหาผู้เช่าได้เต็มทั้งโครงการนะฮะโครงการนี้มีทั้งหมด 18 หลังนะครับ 18 หลัง แต่ว่ารวมทั้งหมดประมาณเกือบ 30 ผู้เช่าเหมือนกัน เพราะบางหลังเนี่ยเรากั้นครึ่งนะครับ โดยเฉลี่ยเนี่ยนะครับหลังละ 300 ตารางเมตรครับนะฮะ อันนี้เราก็จะมีซอยข้างในนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูนะครับ โครงการนี้ ก็บอกว่าเป็นโครงการแรก ๆ เลยนะฮะที่เราพัฒนาออกจากนอกถิ่นของเราก็คือเดิมทีเนี่ยผมพัฒนาแถวพุทธบูชาประชาอุทิศนะฮะแล้วก็เราก็เติบโตก็พัฒนามาต่อเนื่องมาที่ แถวเทพารักษ์นะฮะแล้วก็ปัจจุบันเทพารักษ์เราเนี่ยมีทั้งหมด 3 โครงการแล้วนะฮะก็มีโครงการ 2 โครงการ 7 แล้วก็โครงการ 25 นะฮะเชิญได้ครับเชิญได้เลยครับ นะครับ แนวคิดของการพัฒนาโครงการของเราเนี่ยนะฮะก็คือ เราพยายามให้ลูกค้านะครับ อยู่บน stand alone stand alone ก็คือ อยู่หลังใครหลังมันนะฮะก็คือหลาย ๆ โครงการที่ถูกพัฒนาโกดังให้เช่าเนี่ยเขาจะทำเป็นห้องติดกันนะครับ ข้อดีก็คือเจ้าของโครงการนะครับ ประหยัดนะครับ เจ้าของโครงการประหยัดที่ดินนะครับ แต่ว่าข้อเสียก็คือไม่ได้รับการเป็นส่วนตัวนะครับของลูกค้านะครับ เราก็เลยเห็น แนวคิดตรงนี้นะครับ เราก็เลยมีจัดโซนนะครับเป็น stand alone นะฮะหลังใครหลังมันนะฮะอย่างโครงการนี้ฮะก็หลังใครหลังมันทั้งหมดเลย นะครับ เดี๋ยวผมพามาดูต่อนะครับ นะครับ
จากวันแรกนะครับที่ตรงนี้นะครับ เมื่อมัน2 ปีก่อนเราชี้ลงน้ำเลยนะครับ ว่าเราจะสร้างโกดังให้เช่านะครับตรงนี้
สีลงน้ำลงดินนะฮะเนี่ยโครงการทั้งหมดครับ
นะครับ
โครงการนี้เนี่ยปัจจุบัน
มาถึงวันนี้ก็เรา
เราพัฒนาประมาณ
สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
6,700 ตารางเมตรนะฮะเกือบ 7,000 ตารางเมตรนะครับ นะฮะนี่ก็เป็นซอยนะครับ ในซอยเนี่ยก็จะมีประมาณสัก2-3 หลังนะครับ ตรงนี้เป็นซอยนะครับ โครงการของเราโครงการ2นะครับ ถือว่าค่าเช่าเนี่ยถูกใจนะครับ ค่าเช่าถูกใจลูกค้านะฮะเนี่ยระยะร่นนะฮะ ตัวนี้ที่ดินค่อนข้างแพงมากนะฮะระยะร่นเราก็เลย ร่นประมาณสักเมตร2 เมตรนะฮะโอเค นะครับ ครับข้างในนี่มีออฟฟิศด้วยนะฮะวันนี้วันอาทิตย์นะครับ ทุกคนไม่ทำงานนะครับ ด้านในนะครับ เราก็จะเริ่มแบ่งซอยแล้วนะฮะ ด้านในก็จะเริ่มแบ่งซอยเพราะเราเริ่มเห็น demand ใหม่นะครับ ว่าลูกค้าไม่ต้องการพื้นที่เยอะมากนะครับ100 ตารางเมตร150 ตารางเมตรเยอะมากนะครับกลุ่มของลูกค้าเรานี่ฮะชุดนี้ฮะ ถ้าเขาต้องไปเช่าตึกแถวเนี่ยนะครับหรือว่าอาคารพาณิชย์ข้างถนนเนี่ยนะครับเขาต้องเสียค่าใช้จ่ายประมาณสัก 4-5 หมื่นต่อห้องนะครับแต่ถ้าเช่ากับเราเนี่ยหลังละ 20,000เขาก็อยู่ได้แล้วฮะอันนี้เป็นการประหยัดที่ทำให้ เขาแบบ ลดต้นทุนในการทำธุรกิจนะฮะ ก็เนี่ยฮะ นะครับ โครงการเรานะฮะ ครับ นี่ฮะ โอเคนะฮะ
มีงาน GMP ด้วย
มี GMP ด้วยนะครับก็เดี๋ยวตรงนี้ที่ว่างเนี่ยหลังนี้เราก็กำลังวางโครงการนะครับที่จะขึ้นใหม่นะฮะที่ว่างตรงนี้จะขึ้นอีกหลังหนึ่งประมาณสัก360
นะ
380 ตารางเมตรนะครับ ก็นะฮะคือเชิญเยี่ยมชมโครงการฝั่งนู้นได้เลยฮะเนี่ยฮะ โอเคนะฮะโครงการ Happyrealestate 2 นะครับวันนี้เราพาเด็กๆเข้ามา survey site ด้วยนะครับเผื่อเขาจะได้ รู้ว่า เราทำธุรกิจอะไรนะฮะนะครับถือว่า ให้ลูกชาย <laughs> ต่อเนื่องนะครับได้ทำธุรกิจต่อในอนาคตได้นะฮะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกับ
อืม
Happyrealestate ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับอันนี้เราพามาเยี่ยมชมโครงการ Happyrealestate 27 นะครับโครงการนี้อยู่ตรงกรุงเทพกรีฑานะฮะต้องบอกว่าอยู่เข้าคลองเตยก็ได้เข้าเมืองก็ได้เข้าชลบุรีเข้าลาดกระบังนะครับแล้วก็ อยู่ตรงใกล้ๆกับสนามบินสุวรรณภูมินะครับแล้วใกล้นิคมลาดกระบังต้องบอกว่าโครงการนี้เนี่ย ผมต้องบอกว่าถ้าเราทำตลาดนะครับถือว่าไม่พลาดนะผมว่านะเพราะว่ามันเป็นทำเลแบบดีมากนะครับและถนนเนี่ยกว้างด้วยแล้วก็โซนเนี้ยนะฮะเห็นซ้ายขวาฮะโกดังทั้งสิ้นเลยนะฮะ ท่านสามารถดูได้เลยนะครับโกดังทั้งหมดเลย ผังโครงการของเราเนี่ยนะฮะผังโครงการของเราเนี่ยโกดังนะครับจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับโกดังจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะฮะโกดังจะอยู่ฝั่งซ้ายมือฝั่งขวามือก็จะเป็นถนนนะฮะถนนยาวเลยนะฮะความกว้างทั้งหมดเนี่ยเรากว้างประมาณสัก15 ลึก 35 เมตรนะครับตัวอาคารนะ หลังหนึ่งก็ประมาณ400กว่าตารางเมตรนะฮะเนี่ยฮะที่ดินถึงหลังนู่นเลยฮะถึงรั้วนู่นเลย นะครับถึงรั้วนู่นเลย นะครับ อันนี้ช่างเขาก็พยายามเอาดิน เข้ามาถมก่อนนะเพื่อเป็นทางรถ10 ล้อนะครับ เพื่อให้ ถมดินอยู่ตรงข้างหลังนะ นะฮะ นะครับน่าจะขุดลอกให้เรียบร้อยแล้วครับฝังท่อให้เรียบร้อยเลยนะฮะ โครงการนี้ผมต้องบอกว่าโอ้ที่ดินก็ดีนะฮะ พัฒนาคิดว่าไม่นานนะฮะคิดว่าขอให้หลังแรกให้ได้นะครับหลังแรกได้จบเลย นะครับ Happyrealestate 27 นะครับ ผู้บริหารโครงการนะครับคุณฉลอง นะครับผู้ที่ปรึกษาโครงการนะครับ Happy กรนะครับ Happy กรเป็นที่ปรึกษาโครงการ โครงการนี้ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้าง 12 ไร่ฮะเราดูฮะ ยาวถึงนู่นเลยฮะ จากนู่นเลย รถ10 ล้อมานะฮะถึงนู่นเลย นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูข้างหลังกันนะครับโอเคครับ
มีรั้วรอบขอบชิด
มีรั้วรอบขอบชิดครับไม่ต้องทำอะไรเลย ก็คือถมดินนะครับขึ้นหลังแรกก็จบเลยนะฮะ ขอให้หลังแรกเกิดขึ้นก่อน โอเค โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีครับ สวัสดี